สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ BB ก็จะมาอัปเดตรายการ Into My ค่ะ ซึ่ง EP 3 มาแล้วนะคะทุกคน และน้องๆกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีน้อง Mika น้อง Patrick แล้วก็น้องเคอหยี่ค่ะ ทางรายการนะคะก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ท่องไประหว่างเมืองแห่งเวทมนต์กับซากปรักหักพังที่รกร้าง ปลดปล่อยความอ่อนเยาว์ค้นหาความก้าวหน้าของตนเอง แสดงออกอย่างเต็มที่ไปด้วยกันกับทีมฉงชิ่ง INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu สัมผัสประสบการณ์ดอกไม้ไฟในฉงชิ่ง และริมรสเมืองแห่งภูเขาที่แตกต่าง รถรับส่งในเมืองที่เร่งรีบ ค้นหาดอกไม้ไฟในเมือง ลิ้มรสทุกช่วงเวลาของชีวิต INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu เดินทางมาถึงเมืองแห่งภูเขาฉงชิ่ง สัมผัสชีวิตท่ามกลางควันไฟ มองหาชีวิตใหม่แห่งซากปรักหักพังร้าง เริ่มต้นการเดินทางไปฉงชิ่งกับ INTO1 ดอกไม้ไฟละลานตาเต็มหัวมุมถนน ความรู้สึกของอนาคตเติมอาคารในเมือง สนามเด็กเล่นในเมืองแสนโรแมนติกแห่งนี้ ทีมฉงชิ่ง INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu เหงื่อตกในสนาม เป็นที่พึ่งของกันและกัน สำรวจเมืองแห่งภูเขา ลิ้มรสดอกไม้ไฟแห่งปาอี การเดินทางแห่งดนตรีในครั้งนี้ INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu เดินทางมาที่เมืองหมอกฉงชิ่ง สัมผัสความหลงใหลและเร่าร้อนของ Mountain City Forest American Football Team ลองความท้าทายใหม่ สัมผัสศิลปะใหม่ๆ ข้ามผ่านการเจรจาที่พลุกพล่านของเมือง INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu เริ่มต้นการทัวร์ฉงชิ่ง การลองเล่นรักบี้ การเสียเหงื่อในสนาม ในเมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแห่งนี้ เหล่าวัยรุ่นจะรู้สึกถึงความโรแมนติกและพลังของท้องถิ่นในฉงชิ่ง คอยเคียงข้างกันเติบโตไปด้วยกัน ค้นหาบทใหม่ของดนตรีร่วมกัน การนัดหมายที่เมืองแห่งภูเขา ไปชื่นชมทัศนียภาพ ทีมฉงชิ่ง เยี่ยมชมเมืองหมอกฉงชิ่งสนุกกับเกมรักบี้ วัยรุ่นในสนามเด็กเล่นที่มีสีสันในเมืองแห่งนี้ สัมผัสจิตวิญญาณแห่งการทำงานหนัก สัมผัสเสน่ห์ใหม่ สัมผัสความวิจิตรงดงาม และความนุ่มนวลของเมืองแห่งหุบเขา ลิ้มรสความอบอุ่นของดอกไม้ไฟ INTO1 Mika INTO1 หยินห้าวหยี INTO1 Zhpukeyu มาถึงเมืองฉงชิ่งที่มีหมอกหนา เข้าร่วมการแข่งขันรักบี้ เต็มไปด้วยความเร่าร้อน เต้นรำกับแสงเงา ร้องเพลงกับแสงนีออน ทุกๆวันกับการอยู่กับเพื่อนพ้อง การมีช่วงเวลาที่ดีที่สุด รถรับส่งผ่านดอกไม้ไฟในเมือง เพลิดเพลินไปกับเมืองโรแมนติก INTO1 Mika INTO1 หยินเฮาหยี INTO1 Zhpukeyu เช็คอินหม้อไฟเก่าฉงชิ่ง กับสมาชิกรักบี้คลับ ปลดล็อกรสชาติแห่งฉงชิ่ง การแข่งขันรสชาติที่เผ็ดร้อนใกล้จะมาถึง มาสัมผัสรสชาติหม้อไฟฉงชิ่งแท้ๆกับเราวัยรุ่นกันเถอะ แล้วทั้งค่ายนะคะ ก็มาอัพคลิปน่ารักน่ารักของน้องๆด้วยนะคะ แคปชั่น ปล่อยพวกเขาไปเถอะ มาร้องเพลงกันดังๆกันเถอะ INTO1 Mika INTO1 หยินเฮาหยี INTO1 Zhpukeyu เต้นรำอย่างอิสระภายใต้แสงไฟ บันทึกทุกช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างเดินทางไปฉงชิ่ง มาร่วมร้องบทเพลงแห่งการเยียวยาในฤดูหนาวระหว่างเพื่อนกันเถอะ ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก ถ้าหากผมเสียใจโกรธ ผมจะไปวิ่ง เพราะในตอนที่ผมวิ่ง ผมรู้สึกผ่อนคลายมาก ผมรู้สึกอิสระ การเดินทางในฉงชิ่งครั้งนี้ INTO1 Mika ได้พูดคุยกับสมาชิก NFL Quarterback Club นึกถึงตอนเด็กๆที่ออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ รวมถึงให้ตนเองได้ผ่อนคลายไปกับการวิ่ง ไปฉงชิ่งครั้งนี้ คือได้ไปกับเพื่อนๆครับ ผมเลยไม่ได้คิดว่าการไปครั้งนี้คือการไปทำงาน แต่คือเหมือนไปเล่นกันกับเพื่อนครับ ผมเลยสนุกมาก มีความสุขมากครับ การเดินทางสู่ฉงชิ่งในครั้งนี้ทำให้ INTO1 Mika ได้รับรู้ความสัมผัสถึงจิตวิญญาณของการเล่นกีฬาเป็นทีม การสื่อสารและการไว้วางใจกันและกัน และการได้อยู่เคียงข้างกันกับสมาชิกของทีม การเติบโตไปด้วยกันและเก็บเกี่ยวความสุขให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น อนาคตจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ถึงแม้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี มันจะดำเนินต่อไป ดังนั้นถ้าหากวันนี้จะไม่ดีก็ไม่เป็นไร อนาคตจะดีกว่าเดิม INTO1 หยินเฮาหยีเยี่ยมชมเมืองฉงชิ่งที่มีหมอกหนาพร้อมกับเพื่อนๆ คอยเคียงข้างกันเติบโตไปด้วยกัน เมืองคือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โรแมนติกมาก ไปเที่ยวเล่นที่เมืองอื่นๆ ไปทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ แต่ว่าการมีเพื่อนคอยอยู่เคียงข้างก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน การเก็บเกี่ยววัฒนธรรมฉงชิ่ง INTO1 Patrick ภายใต้ความร่วมมือและความเคียงข้างกันของการเล่นกีฬารักบี้ และการเก็บเกี่ยวประสบการณ์สุดแสนจะมีเสน่ห์ทางด้านศิลปะ การเดินทางที่แสนสวยงาม รับรู้การมีอยู่ของเพื่อนที่เคียงข้าง ถึงจะรู้สึกได้ถึงความโรแมนติก ผมคิดว่าอิสระคือการที่เราสามารถมีอำนาจในการควบคุมเรื่องราวของตนเองได้นั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าอิสระ INTO1 Zhpukeyu และเหล่าพวกพ้องได้เดินทางมาถึงฉงชิ่ง ได้มาริมรสบรรยากาศนครฉงชิ่ง ผจญภัยในดินแดนแห่งหมอก วิ่งเล่นในสนามอย่างมีความสุข และเพลิดเพลินไปกับอิสรภาพบนท้องถนนและตรอกซอย ผมหวังว่าหลังจากนี้ 10 ปี พวกเราจะยังเป็นเหมือนเดิมแบบนี้เหมือนในตอนที่อยู่ฉงชิ่ง เปิดประตูหน้าต่างบนรถ ฟังเพลงและหัวเราะไปด้วยกัน การเดินทางในฉงชิ่ง INTO1 Zhpukeyu และเพื่อนๆสัมผัสความเร่าร้อนของเมืองแห่งนี้ สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนและความละเอียดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในเมือง 10 ปีหลังจากนี้ทุกคนจะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และน้องๆแต่ละคนนะคะ ก็มาอัพโปรโมทในโซเชียลของน้องๆด้วยนะคะ น้อง Mika ก็มาอัพรูปแคปชั่น อเมริกันฟุตบอลเป็นกีฬาที่ผมโปรดปรานมาก มันทำให้ผมรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและทีมสปิริต ผมชอบความรู้สึกแบบนี้มากครับ ผมเชื่อมั่นในตัวพวกเขา พวกเขาก็เชื่อมั่นในตัวผม ชอบมาก มีความสุขมากเลยครับ น้อง Patrick ก็มาอัพรูปแคปชั่น ฉงชิ่งสำหรับผมแล้วเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เมืองหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ภูมิประเทศ ทางด้านกีฬาหรือศิลปะ ล้วนเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมทั้งหมด แม้ว่าผมจะได้อยู่ที่นี่เพียงแค่เวลาสั้นๆ แต่สิ่งที่ฝากไว้ให้กับพวกเราเป็นความทรงจำที่สวยงามมากมาย อย่างเช่นพวกเราได้เล่นอเมริกันฟุตบอลด้วยกันที่นี่ เก็บขยะ ร่วมจัดเตรียมนิทรรศการศิลปะ เตรียมอุปกรณ์ในการถ่ายภาพ MV ทั้งหมดนี้ล้วนทำให้ผมดีใจและมีความสุขมาก สำหรับผมแล้ว INTO1 คือเพื่อนที่เหมือนเป็นครอบครัว ที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ได้เติบโตไปพร้อมกันจริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่คูลและอบอุ่นมาก ครั้งแรกถึงแม้จะมีพวกเราเพียง 3 คนมาที่ฉงชิ่ง แต่ผมหวังว่าอนาคตจะมีโอกาสมาที่นี่พร้อมกับสมาชิก INTO1 ทั้งหมดอีกครั้ง ผมเชื่อว่าพวกเราจะได้สัมผัสกับฉงชิ่งที่แตกต่าง และยังมีความทรงจำที่มากกว่าและสวยงามกว่าเดิม ต่อไปน้องเคอร์วีนะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น part การเดินทางมายังฉงชิ่งในครั้งนี้ เป็นการเดินทางที่มีความหมายในเชิงการท่องเที่ยวอย่างแท้จริงครั้งแรกหลังจากเดบิวต์ออกจากกฎเดินทางระหว่างสถานที่ถ่ายภาพและโรงแรม ได้ไปสัมผัสกับผู้คนและทิวทัศน์ในพื้นที่ และยังมีศิลปวัฒนธรรมของที่นี่อีกด้วย การเดินทางสั้นๆในครั้งนี้เพื่อเป้าหมายเดียวกันกับเพื่อนในทีม ผมได้รับความสนุกสนานร่าเริงจากเหงื่อที่เปียกชุ่มระหว่างเล่นอเมริกันฟุตบอล และได้ยังเรียนรู้ถึงเสน่ห์จากการนำของเหลือใช้มาสร้างงานศิลปะเหมือนชีวิตที่กำลังวุ่นวาย แต่ฉงชิ่งสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง บางทีนี่อาจจะเหมือนที่ผมพูดว่า ขอเพียงแค่เป็นเรื่องที่เราชอบ เราก็ไปทำสิ่งนั้น เชื่อว่าพวกเราก็สามารถทำได้เหมือนพวกเขาเช่นกัน มีความสุขได้ด้วยตัวเองจากการทำในสิ่งที่รัก และในตอนนี้นะคะ EP 3 นี้ก็ได้ออนแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สามารถไปหาดูเต็มๆกันได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ BB ต้องขอตัวลาไปก่อน จะรีบไปตัดต่อคลิปของน้องๆต่อค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจ BB ด้วยการกดไลค์กดแชร์ คลิปให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย